โอเคเรามาดูก่อนนะคะลูกเรื่องของเซลล์ไฟฟ้า เขาให้ดูรูปการต่อเซลล์ไฟฟ้ากับมอเตอร์ ในสี่รูปการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบใดทำให้มอเตอร์หมุนได้ถ้ามอเตอร์หมุนได้ไฟต้องไปครบรอบไหม บวกต้องไปหาลบครบไหม วงจรไฟฟ้าต้องครบไหม ต้องครบเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ดูว่ารูปไหนที่มันบวกไปหาลบได้ครบรอบถ้ามอเตอร์หมุน แสดงว่าต้องมีไฟครบวงจร ข้อไหนที่ไฟผ่านมอเตอร์ได้ครบวงจร ภาพที่หนึ่งบวกบวกคือฝั่งนี้เนาะบวกคือขีดยาวลบคือขีดสั้นบวกไปหาลบ ผ่านมอเตอร์แล้วไปหาลบได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันขาดเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ได้นะอ่ะข้อที่สองบวกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมอเตอร์อยู่ไหนไปดูที่มอเตอร์ปุ๊บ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 มานี่ตึ๊ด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 มอเตอร์ได้รับไฟครบวงจรไหมครบเออเพราะฉะนั้นมอเตอร์อันนี้ พังสิคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตอบแบบที่สองอ่ะแล้วแบบที่สามบวกอยู่นี่นะคือลองทุกรูปนะลูก เราอยู่ในช่วงที่เราต้องลองเห็นปะมอเตอร์ก็จริงแต่ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ตรงนี้มันยกสวิตช์อยู่อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะอันนี้มันยกสวิตช์อยู่เนาะอ่ะเช่นกันกับอันนี้บวกอยู่นี่อ่ะไปจากบวกไปผ่านมอเตอร์ปุ๊บไปต่อไม่ได้สิคะมันมาหาลบไม่ได้มันไปได้แค่นี้ก็เลยตอบแบบที่สอง ต่อมาสามสิบหกเมื่อต่อวงจรไฟฟ้าสี่วงจรดังภาพพบว่าหลอดไฟทุกดวงสว่างทั้งสี่วงจร สว่างหมดถ้ายกสวิตช์ขึ้นทั้งสี่วงจร วงจรใดที่จะเหลือไฟสว่างสองดวง ยกสวิตช์ขึ้นซะ อ่ะวงจรที่หนึ่งดับแน่ๆเพราะอะไร อนุกรมอันไหนที่เป็นอนุกรมตัดทิ้งไปเลยดับหนึ่งดวงดวงที่เหลือดับได้ไหม ดับวงจรที่สองเป็นแบบ ขนานด้วยอนุกรมด้วยนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าถ้ายกสวิตช์ขึ้นบวกไปหาลบได้ไหมสวิตช์อยู่ตรงนี้บวกอันนี้ลบ บวกไปหาลบได้ไหมไปไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันโดนยกขึ้น อันนี้ก็ไม่ติดอ่ะวงจรที่สาม บวกหาลบสวิตช์ยกขึ้นแสดงว่าอ้าวนี่บอกว่าอุ้ยไปไม่ได้ไปได้แค่นี้งั้นไม่ไปงั้นมาอีกทางนึงปื๊บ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  อ่ะบวกมาหาลบได้อ่ะใครที่ ให้บวกแล้วไปหาลบได้ไม่กี่ดวงคะ อันนี้เราดูนะคะข้างบนเนี้ยสวิตช์มันยกขึ้นดังนั้นตรงนี้ก็ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไฟสองดวงนี้ก็ไม่ติดแต่ดวงเนี้ยสังเกตนะคะลูกมันมามันมาแบบนี้แล้วมันก็มาแบบนี้แสดงว่าสองดวงนี้ติดไหม ติดเนาะอ่าถ้าอย่างเงี้ยติดสองดวงมันเราตอบวงจรที่สาม งั้นถามวงจรที่สี่ติดกี่ดวง วงจรที่สี่อ่ะติดถามว่าติดกี่ดวงจากบวกไปหาลบลองลองลากดูสิอันไหนที่ไปไม่ได้มันก็ไม่ไป เนี่ยอย่างเงี้ยไปไม่ได้เพราะอะไรสวิตช์มันยกขึ้นมันก็ไม่ไปมันก็ไปอีกทาง ธรรมชาติบวกมันจะต้องวิ่งไปหาลบ หาทางไปจนได้เพราะนั้นติดกี่ดวงคะ สามดวงนะ หนึ่งสองสามแบบนี้ติดสองดวง หนึ่งกับสองอันนี้นะคะ อ่ะโอเคสามสิบเจ็ดเรื่องการต่ออีกแล้ว แต่เรื่องนี้ไม่ยากเพราะว่าอะไรสิ่งที่เราสอนไว้เราบอกว่า หลอดไฟฟ้าสามหลอดแบบอนุกรมพบว่าหลอดไฟทั้งสามหลอดสว่างหาก่อน อันไหนที่เป็นการต่อแบบอนุกรม อันไหนที่เป็นขนานเอานี้ดีกว่าขีดขนานออกไปก่อนเขาบอกว่ามันต่ออนุกรมเพราะนั้นอันไหนที่เป็นขนานตัดทิ้งไปเลย ถ้าถอดหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งหลอดหลอดที่เหลือจะเป็นอย่างไร อันนี้คืออนุกรม พิมเขียนไว้ลูกอันนี้คืออนุกรม อนุกรมมันจะเป็นวงเดียวสามกับสี่เนี่ยมันเป็นแบบขนาน ขนานมันจะเป็นชั้นๆนะคะบอกแล้วถ้าต่ออนุกรมดับหนึ่งดวงหลอดที่เหลือเป็นไงดับหมดไหม หมดดังนั้นถอดหลอดออกหนึ่งหลอดหลอดที่เหลือ มีสว่างอยู่กี่ดวงไม่มีเลยค่ะศูนย์ดวงเพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่ง ข้อสามสิบแปด ต่อวงจรทั้งนั้นเลยนะลูกเพราะฉะนั้นเรื่องวงจรไฟฟ้าหนูต้องดูแล้วเข้าใจนะ ตามแผนภาพอาถามก่อนวงจรแรกอนุกรมหรือขนาน เนี่ยวงจร A อนุกรมหรือขนานอนุกรมมันเป็นวงเดียวอ่าวงจร B เป็น ขนาน ถามว่าวงจร A มีฐานกี่ก้อน หนึ่งก้อนกี่โวลต์คะ หนึ่งจุดห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้าโวลต์หนึ่งก้อนหนึ่งจุดห้าโวลต์อ่าโอเค วงจร B ก็ฐานเท่ากันนะคะถามว่า ถ้าหลอดไฟฟ้าแต่ละวงจรชำรุดหนึ่งหลอดถ้าเสียไปหนึ่งหลอดตึงๆวงจรใดที่ยังมีหลอดไฟฟ้าสว่างอยู่และเป็นการต่อวงจรแบบไหนอ้าววงจรไหนที่ไฟฟ้าจะยังสว่างอยู่คะขนานจริงไหม เดินไฟไปซิเดินไฟ เดินไฟ บวก ไปหาลบแล้วหยุดอยู่ได้แค่นี้ส่วนอันนี้บวกข้างบนฉันไม่ไปพอไปไม่ได้ฉันก็ไปข้างล่างแทนว่ายังไงดีให้มันเปิ๊บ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 มานี่เลยเพราะฉะนั้นไปหาลบได้ไหม ไปได้ค่ะอ่าดังนั้นหลอดข้างบนไม่ติดแต่ข้างล่างติดไหมติดจ้า เออเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบวงจร B เป็นการต่อแบบขนาน ถูกไม่ถูก ถูกนะ สามสิบเก้า ทดสอบสมบัติการนำไฟฟ้าของวัตถุ A B C อ้าวโอเคเขามีเนี่ยตัวนำเนี่ยไม่รู้ว่านำหรือไม่นำนะแต่เป็นวัตถุ A B C เอามาใส่ระหว่างวงจรระหว่างสายไฟ วัตถุถ้านำไฟฟ้า กับไม่นำไฟฟ้า นำไฟฟ้าใส่เข้าไปปุ๊บ ไฟสว่างไหมถ้านำไฟฟ้าแสดงว่ายอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านปะยอมให้ไฟไหลผ่านแสดงว่าหลอดไฟที่อยู่ตรงนี้ผ่านตัวมันไปต้องติดไหมติดแสดงว่าวัตถุนำไฟฟ้าไฟจะติดสว่าง แต่ถ้าวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้ามันจะไม่ยอมให้ไฟผ่านดังนั้นหลอดไฟมันก็ดับวัตถุ A B C ควรเป็นวัสดุประเภทใด เมื่อกดสวิตช์ลงอ่ะกดสวิตช์ลงซะ พบว่ามีหลอดไฟสว่างเพียงหนึ่งหลอด หนึ่งหลอดเท่านั้นที่สว่าง ถ้าหนึ่งหลอดสว่างแสดงว่า A ต้องนำไฟฟ้าไหม A ต้องนำไฟฟ้าเพราะ มันก็ไปต่อได้สองสายนะคะลูกสายบนกับสายล่าง ฉะนั้นถ้า A นำไฟฟ้าตัดอะไรออกไปก่อน หนึ่งกับสองดูจากช้อยนะคะถ้า B เป็นตัวนำ B สว่างไหมช้อยช้อยสามนะถ้า B เป็นตัวนำไฟฟ้า B ตัวนี้นำไฟฟ้า ยอมให้ไฟไหลผ่านได้ไฟก็ผ่านได้สิคะ นั้นหลอดนี้ก็ต้อง สว่าง C เป็นฉนวนไฟฟ้าไฟผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้ถ้าเป็นฉนวนผ่านไม่ได้แสดงว่าหลอดนี้ก็ต้องดับ ดังนั้น A เป็นตัวนำ B เป็นตัวนำ C เป็นฉนวนไฟติดหนึ่งดวงตรงกับที่โจทย์ต้องการไหมตรงเพราะฉะนั้นตอบสามแล้วทำไมสี่ถึงไม่ใช่ A เป็นตัวนำแต่ B เป็นฉนวนแล้วก็ C เป็นฉนวนถ้าเป็นแบบนี้ไฟดวงนี้จะติดไหมไม่ติดดวงนี้จะติดไหมไม่ติดแต่ไม่มีไฟติดสักดวงหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อสี่ก็เลยไม่ตอบ ข้อสี่สิบตัวนำไฟฟ้ายอมให้ไฟฟ้าผ่านได้ระหว่างหลอดไฟ A กับ B น่ะมีไม้เป็นตัวเชื่อมระหว่างออดที่เขาเรียกออดนะ สัญลักษณ์แบบนี้ต้องรู้นะลูกว่ามันคือออดไฟฟ้ามีอะไรเป็นตัวเชื่อมคะ ไส้ดินสอไม้นำไฟฟ้าไหม ไม้ไม่นำไฟฟ้า ไส้ดินสอนำไฟฟ้าไหมนำไฟฟ้า ดังนั้นจากรูปวงจรไฟฟ้าข้อใดถูกต้อง หลอดไฟ เอ บี จะสว่างไหม ไม่สว่าง ถ้าใครบอก A สว่างก็คือผิด A สว่างก็คือผิด A ไม่สว่างก็ถูก A ไม่สว่างก็ถูกออดไฟฟ้าดังหรือไม่ดัง ไฟไปได้ไหมคะดูที่ออด จากบวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บออดอยู่ไหนคะผ่านดินสอได้ไหมผ่านได้มาหาลบได้ไหมมาได้เพราะฉะนั้นออดไฟฟ้าต้องดังก็ต้องเป็นอันนี้นะอันนี้ตอบข้อสอง ข้อสี่สิบเอ็ด จากรูปวงจรไฟฟ้าสองรูปรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองข้อใดกล่าวถูกต้อง อันเนี้ยรูปที่หนึ่งมอเตอร์หมุนไหมไปไปได้แค่เนี้ยแสดงว่ามันมาหาลบไปได้มอเตอร์หมุนไหมมอเตอร์ไม่หมุนหลอดไฟ เอ บี ติดไหมมันมีทางให้ไปก็แสดงอันนี้ติดเนาะ รูปที่สองหลอดไฟหลอด A ติดไหม บวกไปหาลบไปได้ลงมาข้างล่างได้ไหมได้อ่ะหลอดไฟ A ติด แล้วมอเตอร์ กับหลอด B ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสายไปได้ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นสรุปถูกต้องก็คือมอเตอร์ นะมอเตอร์ในรูปที่หนึ่งไม่หมุนรูปที่สองมอเตอร์หมุนไหมก็ไม่หมุนนะคะเพราะฉะนั้นมอเตอร์ทั้งสองรูปไม่หมุนต้องตอบข้อนี้